สวัสดีครับ ช่องประสงค์ นนท์แก้วนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆ FC มาเอาใจสายหวานกันนะครับ ขนมหวานนะครับ ขนมหวานเมืองเพชรนะครับ ร้านทิพวรรณขนมไทยนี่เลยครับ เรามาดูกันเลย มีอะไรขายมั้ง ครับ ก็มีนะครับ ทองหยิบทองหยอดฝอยทองเม็ดขนุนนะครับเนี่ย ขออนุญาตนะจ๊ะ ลูกสาวขออนุญาตนะครับ ทองหยิบทองหยอดเม็ดขนุน สวยๆนะครับ นี่เป็นฝอยทอง นี่เป็นทองหยิบทองหยอดเม็ดขนุน เป็นฝอยทองนะครับ เม็ดขนุนก็มีทั้งเล็กลูกเล็กลูกใหญ่ ตัวเล็กข้างหน้านี้ถุงละโลใช่ป่ะลูก ถุงละโลใช่ไหม อ๋อข้างบนถุงละโลเท่าไหร่ลูก180 บาท อ๋อ ถูกมากเลยครับ180 บาท ใส่กล่องก็มีนะครับแพ็คกล่องเรียบร้อย วันนี้ก็พาเพื่อนๆ FC มาเอาใจสายหวานนะครับ ใครชอบทานขนมหวานก็เชิญเลย เล่เข้ามาครับเล่เข้ามา นี่เป็นมะม่วงกวนนะครับ มะม่วงกวนก็มีมะม่วงกวนตากแห้ง นี่เป็นขนมสาลี่ นี่จะเป็นกล้วยตาก อันนี้เลยนี่พระเอกของรายการนะ หม้อแกงเพชรบุรีนะครับ ขนมหม้อแกงเพชรบุรี ตัวเล็กหนู เอาขนมหม้อแกงหน่อยครับ เอาเม็ดขนุนนั้นกล่องหนึ่งได้เลยครับ หม้อแกง ทางนี้ก็เป็นขนมปิ๊บนะครับ ปี๊บเยอะเลยมีทั้ง เป็นขนม ไส้หมูขนมไส้ นี่เป็นเตา อันนี้เป็นถั่วทอดนะครับถั่วทอด ราคาก็ มีติดไว้บอกไว้ชัดเจนนะครับ35 3กระปุก100กระปุกใหญ่ก็50 แล้วแต่ นี่ก็จะเป็นปีโป้ นี่เป็นโรตีกรอบ อันนี้เป็นข้าวแตนนะครับขนมไทยข้าวแตน อันนี้เป็นสังขยานี่ทั้งสีเขียวสี สังขยา ขอบคุณครับ นี่เป็นขนมเค้กนะครับ อันนี้เป็นกระยาศาสตร์นะครับกระยาศาสตร์สวยๆนี่ขนมเค้กโบราณนะ อันนี้จะเป็นกะละแม กะละแม มีทั้งสีแดงสี นี่นะครับ เหนียวหนึบๆนะกะละแม ขออนุญาตนะครับนี่เป็นกล่อง กระยาศาสตร์เยอะแยะมากมายนะ ใครๆที่ชอบทานขนมนะครับเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านนะครับต้องการทานขนมก็เชิญได้นะครับที่ร้านทิพวรรณขนมไทยนะครับตลาดไทเรานะครับ โอ้เยอะมากเลยร้านนี้ร้านใหญ่มากนะครับ มีขนมมากมายหลายแบบนะครับอันนี้เป็นไส้สับปะรดนะครับ ขนมปังชีสเซตเจ๊ขออนุญาตนะจ๊ะ ครับ ร้านทิพวรรณขนมไทยนะครับตลาดไทยยินดีต้อนรับนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะ FC ทุกคนทุกท่านนะครับอยู่ใกล้ๆตลาดไทย ก็ขอเชิญได้นะครับที่ร้านขนมหวานนะครับ ทิพวรรณขนมไทยแล้วนะครับ ทั้งปลีกทั้งส่งนะครับ มีทุกอย่างนะครับเนี่ยขนมมากมาย อันนี้เป็นขนมไหว้พระจันทร์นะครับ มีหลายๆไส้นะครับไส้ถั่วไส้ หลายๆไส้นะครับ โดนัท โดนัทไม่รู้เนี่ยโดนัทยังไม่รู้ อันนี้เป็นสาหร่ายก็ นี้เลยครับ เยอะแยะมากมายนะครับ ของหวานนะครับเอาใจสายหวานนะครับวันนี้มีพุทราเชื่อม ของเชื่อมก็มีของนี่ก็มีนะ นี่เป็นข้าวแตนนะครับข้าวแตนขนมโบราณ นี่เป็นถั่วตัดนะครับถั่วตัด ขนมปังทาเนยนะครับ เยอะแยะมากมาย ทั้งปลีกทั้งส่งนะครับ อันนี้จะเป็นขนม เปี๊ยะนะครับเปี๊ยะเล็กเปี๊ยะใหญ่นะ มีทุกราคามีทุกไซส์มีทุกเกรดนะครับ ก็มีตั้งแต่ราคา 35 บาท 3 แพ็คร้อย 4 แพ็คร้อยมีทุกอย่างนะครับ 2 แพ็คร้อยหรือแพ็คละร้อยก็มีนะครับ
แม่รถเข็นมาลูก เตยไปช่วยส่งสองคน
สวยๆมากมายนะ เอาใจสายหวานนะครับ อันนี้จะเป็นขนมงานแต่งนะครับ งานมงคลงานแต่งนะครับงานมงคลสมรส ใช้ในงานพิธีงานแต่งงานมงคลสมรสนะครับเป็นปลา เงินปลาทอง เอาใจคู่ ขนมขันหมาก เพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดนะครับต้องการขนมขันหมาก ขนมซื้อไปรับประทานซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานก็เชิญได้นะครับที่ร้านทิพวรรณขนมไทยตลาดไทนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ24 ชั่วโมงนะครับ นี่ก็เป็นขนมชั้น แพ็คอย่างนี้ก็แพ็คละ20 บาทนะครับ20 บาททุกแพ็คเลยครับ เป็นขนมชั้นสวยๆนี่เป็นมะพร้าวแก้ว สีสันสวยงามมาก นี่เป็นขนมชั้นนะกล่องใหญ่ๆสวยๆสวยมากมาย สวยด้วยอร่อยด้วยถูกด้วยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ใครที่อยู่ใกล้ๆตลาดไทก็ยินดีนะครับ
ชูของไม่ขนมพี่เอพี่ยังไม่ได้เทถุง
ร้านทิพวรรณขนมไทยตลาดไทนี่ก็เป็นหม้อแกง วันนี้น้องแอดก็จะทานขนมหม้อแกงนะครับผม ขนมหม้อแกงครับ ขนมหม้อแกงอร่อยอร่อยนะครับ ของหวาน ก็นี่เลยร้านทิพวรรณขนมไทยนะครับ บริการ 24 ชั่วโมงนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้อง FC ทุกคนทุกท่านนะครับก็เชิญนะ
อันนี้แม่ค้าให้ลูกค้าลองชิมดูนะคะไส้ถั่วเพิ่งมาค่ะค่ะ
โอ้ขอกราบขอบพระคุณมากครับโอ้แม่ค้าใจดีมากนะครับขอบคุณมากครับพี่สาว อือหืออร่อยมากครับ ของแท้ครับนี่ ขนมหวาน แม่ค้าก็ใจดีมากนะ ให้น้องแอดได้ชิม อร่อยมากนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้อง FC ทุกคนทุกท่านนะครับ อยู่ใกล้ๆตลาดไทอยู่ใกล้ๆกทมนะครับ ก็เชิญได้นะครับ ที่ร้านทิพวรรณขนมไทยนะครับ เบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะครับ ปากทองคุณต้อมนะคุณหนุ่มนะครับ นี่เลยเบอร์โทร แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ขนมอร่อยอร่อยนะครับร้านทิพวรรณขนมไทยร้านใหญ่ที่สุดในตลาดไทนะครับ จำหน่ายทั้งปลีกทั้งส่งนะครับ บริการ 24 ชั่วโมงนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC ทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม มากดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราได้ทำคอนเทนต์ดีๆมาให้เพื่อนพี่น้อง FC ทุกคนได้รับชมกันนะครับ กราบสวัสดีครับ